ครับหนูหิวทอดไข่ครับ หนูหิวทอดไข่
เลโก้ทำอะไรครับ
ไว้ไข่
ต่อไปเลโก้ใส่เครื่องปรุง ไม่ต้องเยอะนะไหนให้ดูแม่ดูก่อนให้แม่ดูก่อนโอเค อ่ะโอเคลูกอ่ะเจียวเลย
ได้แล้วครับ เราไปกันเลย
โอเค
สั่งอันแรกต้องใส่น้ำมันนะครับ อืมเรามาใส่ไข่กันเลยครับ
ครับ
โอ้ยจะสุกแล้วเราไข่สุกนะครับ สุกแล้ว สุกแล้วครับเรามากินกันเลยครับครับ แม่กินเลยครับหมูป้าน
ครับ
เรามากินกันเลย
เยี่ยมไหม
เผ็ดครับหนูกินไหมหนูป้อน
ครับ
ไม่กินเหรอ กินนะ
ครับ อืมอร่อยไปเลย อิ่มแล้วครับบ๊ายบาย
ยังไม่อิ่มครับ
<laughs> พูดดีๆพูดออกมาดิ
อิ่มอิ่มแล้วครับบ๊ายบายครับ